สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีถอนเงินนะครับหลังจากที่เราเทรดเสร็จแล้วนะครับแล้วเราได้ กำไรนะครับพอเราได้กำไรแล้วเราอยากถอนเงินออกมาใช้นะครับเราก็ เริ่มแรกเลยนะครับให้เข้ามาที่ เว็บของ GMI นะครับ โอเคเมื่อเข้ามาเสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับเข้าสู่พื้นที่นะครับ ก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับโอเคเมื่อใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบเลย เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับจะมีหน้าบอกนะครับว่ายินดีต้อนรับนะครับตัวนี้ก็เป็นชื่อผมนะครับแล้วก็ บัญชีที่ผมมีนะครับ ก็จะมีบัญชีตัวนี้เป็นบัญชีที่ผมทดลองเทรดนะครับก็จะมีบัญชีอยู่ของผมจะมีอยู่เปิดไว้อยู่3บัญชีนะครับ บัญชีที่ผมใช้เทรดก็จะเป็นบัญชีนี้นะครับเป็นบัญชีหลักๆนะครับ ก็ แล้วก็ ทีเนี้ยเราจะถอนเงินใช่ไหมครับทีนี้เราก็บัญชีหลักของผมจะเป็นตัวนี้นะครับนะ ก็จำเลขบัญชีของเราไว้นะครับ โอเคตอนนี้คือมีทุนอยู่ 1,400 เหรียญนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็ ให้มาที่ e-wallet นะครับถ้าจะถอนเงินก็มาที่ e-wallet นะครับก็กดเข้าไปเลยพอกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกถอนเงินนะครับเห็นไหมครับหัวข้อตรงนี้ นะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะถอนเงินนะครับตัวนี้ เลือกไปเลย เมื่อเรากดเลือกถอนเงินไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปนะครับให้เลือกตรงนี้นะ ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ Online Bank Thailand นะครับเราก็กดเข้าไปเลย ติ๊กเข้าไปนะฮะเขาก็จะให้เราเลือก เราก็เลือกเลยของผมเนี่ยเป็นบัญชีที่ผมได้เป็นบัญชีที่เราตอนที่เราสมัครเปิดพอร์ตนะครับเราได้แนบเอกสารก็คือของผมก็แนบบัญชีตัวนี้ไปของไทยพาณิชย์นะครับก็มาเป็น คอลัมน์นี้นะครับเลือกบัญชีซื้อขายนะครับก็เลือกเลย เมื่อกี้บัญชีของผมจะอยู่ตัวนี้นะครับโอเคเมื่อเลือกบัญชีเสร็จแล้วนะครับ ชื่อตัวนี้ชื่อสาขาเนี่ยชื่อธนาคารเนี่ยก็คือ มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับเพราะว่าเราเลือกว่าเป็นของไทยพาณิชย์ใช่ไหมครับของผมโอเคหลังจากนั้นก็ใส่เลขบัญชีนะครับ เมื่อใส่เลขบัญชีเสร็จแล้วนะครับก็ใส่ยอดเงินที่เราจะถอนนะครับเหมือนวันนี้ ก็คือที่ผมได้เทรดไปเมื่อกี้เราได้กำไรอยู่ที่180เหรียญนะครับก็ถอนไปเลยสัก ตอนนี้นะครับราคาเขาเป็นมันจะมีหน่วยเทียบตรงนี้นะราคาณปัจจุบันนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้1ดอลลาร์นะครับต่อ32บาทนะครับ นะก็ เรามาลองใส่จำนวนเงินไปเลย ว่าผมใส่ไป 6,000 มันจะเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยนะครับ 6,000 มันก็จะแปลงเงินมาให้เราเลย184เหรียญนะครับ โอเคเมื่อกรอกตัวเลขเสร็จแล้วใช่ไหมครับเมื่อกรอกจำนวนเงินเสร็จแล้วนะที่เราจะถอน ต่อไปก็ ติ๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็ยืนยันการถอนก็กดการถอนเลยนะครับ กดเข้าไป เราก็มาเช็คว่าบัญชีนี้ถูกต้องนะ ชื่อสาขา ชื่อเราเลขบัญชีถูกต้องหรือเปล่านะครับ เราก็มาเช็คอีกรอบนะครับ แล้วก็จำนวนเงินถูกต้องไหมนะครับ เป็น USD เท่าไหร่นะครับจำนวนเงินที่แปลงแล้วอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับที่สำคัญคือรหัส PIN code ตัวนี้ก็คือเขาจะส่งมากับอีเมล ที่เราสมัครเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ ตัวนี้เหมือนรหัส ATM เลยนะครับคงต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ โอเค เมื่อกรอกเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถเช็คดูได้ตรงนี้นะครับ กดรูปดวงตานะครับ มันก็จะมองเห็นตัวเลขว่าเราพิมพ์ถูกหรือเปล่านะครับ ก็สามารถกดตัวนี้ดูได้นะฮะ แล้วก็โอเค เมื่อเราเช็คเสร็จแล้วข้อมูลถูกต้องเราก็ส่งกดส่งไปเลยปึ๊บ แล้วหน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้น หมายเลข ธุรกรรมที่เราทำนะครับ เราทำวันที่เท่าไหร่นะครับ สถานะกำลังรอดำเนินการนะครับ บัญชีซื้อขายนะครับ ประเภทธุรกรรมถอนเงินนะครับ ที่เราเลือกนะฮะ จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นสลิปครับนะ เป็นเหมือนเป็นสลิปเวลาเรากด ATM หรือว่าเราโอนเงินใน เน็ตแบงค์นะครับก็ประมาณนี้ก็เก็บตัวนี้ไว้เป็นหลักฐานก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็สามารถ เอาไปแชทสอบถามกับ ในไลน์ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไลน์ของ GMI ช่วยเหลือเรานะครับ ถ้ากรณีว่าถอนแล้วเงินไม่ออกนะครับ หรือว่าออกช้าอย่างนี้นะครับ ก็ หรือว่าทักแชทกับเขาตรงนี้ก็ได้นะครับ คุยแชทออนไลน์ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็รอแค่เงินเข้าบัญชีนะครับ ตอนนี้เวลา 20:25 นาทีนะครับ เรามาดูว่าเงินเราจะเข้าตอนไหนนะครับ ต่อไปเรากลับมาดูบัญชีของเราเห็นไหมครับ หลังจากถอนไปแล้วจาก 1,400 นะครับ เหลืออยู่ที่ 1,230 นะครับ โอเค ตัวเลขพวกนี้มันอาจจะ delay หน่อยนะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่ตรงกับตัวนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเงินจะเข้าประมาณกี่นาทีนะครับ เมื่อเราถอนเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่อยากให้ปิดตัวนี้ออกไปเลยนะ ต้องเพื่อนต้องออกจากระบบก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของบัญชีเรานะครับ ก็ให้กดออกไปเลย โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ นิดเดียวนะครับ แค่ใส่ใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการเงินก็เลยต้อง อาจจะมีหลายขั้นตอนหน่อยนะครับ แต่ก็ถอนเงินได้นะครับ ปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไร ผมก็ถอนหลายครั้งอยู่นะครับ
ตอนนี้เวลาประมาณ 20:28 นาทีนะครับ หรือ 2 ทุ่ม 28 นาทีนะครับ ก็วันที่ 27 นะ ก็มาดูนะครับว่าของผมเงินเข้าหรือยังนะครับ ก็เข้ามาที่แอปของไทยพาณิชย์นะครับ ก็ SCB Easy ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เนี่ยเช็คยอดเงินทันใจ เข้ามาแล้วนะครับ 6,000 วันที่ 27 เห็นไหมฮะรายการล่าสุด ก็เร็วอยู่นะ 3-4 นาทีก็เข้าแล้วนะครับ แล้วทีนี้มันจะช้าจะเร็วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ 1 ว่าในตอนนั้นน่ะ ระบบของเขาเนี่ยมีคนถอนเยอะไหมนะครับถ้ามีการทำธุรกรรมเยอะแบบนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็รอหรือถ้าไม่มั่นใจก็แชทไปถามเขาได้นะครับเพราะว่าเราก็มีหลักฐานอยู่ในการถอนเงินของเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมถอนเงินออกมาแล้วนะ ก็เอาไว้ใช้วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ